สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินโรสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอดมินโรสไม่ได้มารีวิวรถให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ แต่ว่ามีเกร็ดความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการดูแลรถยนต์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแอดมินโรสก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการดูแลไส้กรองแอร์นะคะว่า ควรดูแลหลังการใช้งานไปแล้วกี่กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันเลยนะคะ การดูแลไส้กรองแอร์นะคะ ก็ไส้กรองแอร์นี้นะคะ ลูกค้าก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการกรองสิ่งสกปรกที่ปะปนอยู่ในอากาศของห้องโดยสารนะคะ เช่นฝุ่นเกสรดอกไม้หรือแบคทีเรียนะคะ ซึ่งไส้กรองแอร์นะคะ การเปลี่ยนไส้กรองแอร์ดีอย่างไรนะคะหนึ่งก็ช่วยในการ ทำให้อากาศในรถสะอาดขึ้นนะคะ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วนต่างๆ ในระบบปรับอากาศ และที่สำคัญก็คือป้องกันการสะสมของเชื้อโรคนะคะอ่ารู้หรือไม่ว่าควรตรวจไส้กรองแอร์ทุกๆกี่เดือน อ่าตัวนี้นะคะลูกค้าควรดูแลตรวจไส้กรองแอร์ทุกหกเดือนนะคะ หรือเช็คทุก หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้สิ่งสกปรกเข้าไปอุดตันนะคะ หรือเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความชื้นสะสมจนเกิดกลิ่นเหม็นอับนะคะ ซึ่งเป็นแหล่ง สะสมเชื้อโรคและแบคทีเรียต่างๆนะคะ และยังส่งผลให้แอร์ในรถยนต์นะคะ ไม่เย็น ซึ่งทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักขึ้น และก็สิ้นเปลืองพลังงานมากขึ้นนะคะอ่าไส้กรองแอร์นะคะของรถยนต์ก็เปรียบได้กับจมูกของเรานะคะ ดังนั้นก็อย่าลืมเปลี่ยนเมื่อถึงเวลาที่กำหนดนะคะ ลูกค้าเพื่ออสุขภาพและระบบปรับอากาศที่ดี นั่นเองนะคะ อันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับการดูแลไส้กรองแอร์นะคะ ลูกค้าสำคัญเลยนะคะ เพราะว่าจะมีฝุ่นละอองต่างๆนะคะ คุ้งกระจายอยู่ในรถ อันนี้เราก็ต้องดูแลกันทุกหกเดือนนะคะ หรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ ก็ลูกค้าก็ดูแลได้ด้วยตัวเองนะคะ ตรงนี้ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวแอดมินโรสนะคะจะหาเกร็ดความรู้ดีๆนะคะ มาให้ลูกค้าได้รับฟังรับชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินโรสก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ